สำหรับใครก็ตามที่ได้เป็นสะใภ้เดนมาร์กแล้วแต่งงานกันเสร็จแล้วที่เดนมาร์กแล้วมีวัตถุประสงค์ที่จะขออยู่ต่อในเดนมาร์กเนี่ยก็สามารถเอาใบแต่งงานนั้นนะไปขอใบอนุญาตพักอาศัยได้ในฐานะติดตามสามีนั่นเอง ทีนี้เขาเรียกว่า familiesammenføring เนาะ ในคลิปนี้เราจะมา สาธยายขั้นตอนในการสมัครขอใบอนุญาตพักอาศัยว่า มันต้องทำยังไง แต่ละคนต้องมีคุณสมบัติอะไร แล้วเอกสารต่างๆ ต้องใช้อะไรบ้างเนาะทีนี้ระยะเวลาในการดำเนินการเขาใช้เวลา เจ็ด เดือนในการดำเนินการ ส่วนใหญ่เขาจะบอกเราเป๊ะเลย เจ็ด เดือนเป๊ะเลยนะ ส่วนใหญ่นะ แล้วก็มีค่าธรรมเนียม แปดพันเจ็ดร้อยสิบ โครน ตีเป็นเงินไทยประมาณ สี่หมื่นสามพันห้าร้อยห้าสิบ บาทนะ ทีนี้เราจะพูดให้ฟังอย่างหนึ่งว่าในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ปีที่ผ่านมา มันมีสถิติคนต่างชาติมาขอใบอนุญาตพักอาศัยในฐานะติดตามสามี รวมทั้งคนที่เอาเด็กมาด้วยนะ เป็นจำนวน สี่พันแปดร้อยแปดสิบสี่ ราย แต่มันมีจำนวนเกือบ สองพัน รายที่ถูกปฏิเสธ สาเหตุคืออะไร แล้วเราจะป้องกันไม่ให้มันเกิดเหตุนั้นกับเราได้อย่างไร ทุกคนทำได้ เราเนี่ยทำเรื่องเอง ยื่นเอง ศึกษาด้วยตัวเอง สามีไม่ได้ช่วยเรื่องศึกษาเลย เพราะสามีไม่เก่งเรื่องเอกสารและเกลียดเรื่องเอกสารมาก เพราะฉะนั้นเราทำได้ ทุกคนก็ทำได้เหมือนกัน สาเหตุมันเกิดจากคุณสมบัติของเราหรือแฟนเราไม่ครบนั่นเอง นะ ทีนี้เราจะแก้ปัญหายังไง วิธีแก้ปัญหาคือเราจะต้อง อ่านกฎ อ่านใบสมัครเนี่ย อ่านแล้วอ่านอีกให้มันเข้าใจ ว่าเราต้องมีคุณสมบัติอะไร แล้วเราก็เช็คออกมาเลยว่า เฮ้ย อันนี้มีไหม อันนี้ฉันมีไหม อันนี้ฉันไม่มี ฉันจะทำยังไง เนาะ ติ๊กมา ส่วนใหญ่มันก็จะครบอะ ส่วนใหญ่มันครบอยู่แล้ว ทีนี้มาดูซิว่าคุณสมบัติเนี่ยที่เราต้องมี มันแยกออกเป็นกี่กลุ่มนะ มันแยกออกเป็นสามกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับเรา หนึ่งเลย คุณสมบัติที่เราทั้งคู่ต้องมี ทั้งเราและสามีเราต้องมีคุณสมบัตินี้ เป็นคุณสมบัติรวม สอง คุณสมบัติที่สามีเราต้องมี กับสาม คุณสมบัติที่ตัวเราเองต้องมี เนาะ มาดูเลยว่าคุณสมบัติที่เราทั้งคู่ต้องมี มันมีอะไรบ้าง มันจะแยกเป็นหกข้อนะ ดูว่าเราติ๊กดูซิว่าเราทำเรามีหรือเปล่า หนึ่ง มีทะเบียนสมรสที่ถูกต้องตามกฎหมาย โอเค ถามว่าคนที่ไม่ได้แต่งงานถูก ไม่ได้แต่งงานกันนะ ไม่ได้สมรสกันนะ ขอใบอนุญาตพักอาศัยในเดนมาร์กได้ไหม คำตอบคือได้ค่ะ คือแต่คุณต้องเป็น fast samliv คำว่า fast samliv ก็คือคนที่อยู่กินด้วยกันในบ้านเลขที่เดียวกัน เป็นเวลาอย่างน้อย หนึ่ง ปี หก เดือนนะ แล้วเราก็ต้องมีเอกสารหลักฐานที่ยืนยันอันนั้นได้ ก็สามารถขอใบอนุญาตพักอาศัยได้เหมือนกัน สอง เราจะต้องแต่งงานด้วยความเต็มใจ ไม่ได้ถูกใครบังคับให้แต่งด้วยผลประโยชน์อย่างใดอย่างหนึ่งแอบแฝง สามเลย การแต่งงานอยู่ด้วยกันน่ะ มันจะต้องไม่ทำเพื่อแค่ให้ได้ใบอนุญาตพักอาศัยเฉยๆ เนาะ สี่ ทั้งคู่จะต้องมีอายุอย่างน้อย ยี่สิบสี่ ปีขึ้นไปนะ เราบอกแล้วแต่งงานเนี่ย สิบแปด ปีได้ แต่ขอใบอนุญาตต้อง ยี่สิบสี่ จ้ะ ห้าเลย ทั้งคู่ต้องมีคุณสมบัติ ที่เขาระบุแยกออกไป อันที่หก ข้อที่หก ก็คือเราจะต้องลงชื่อปฏิญาณตนว่าเราจะบูรณาการตัวเองเนี่ยเข้ากับประเทศเดนมาร์ก สังคมเดนมาร์กนะ คำว่าบูรณาการของเขาก็คือหนึ่งเลยให้ความสำคัญเรื่องภาษา คุณจะต้องเรียนภาษาสองภาษา สอง คุณจะต้องทำงาน นะ หรือเรียนนั่นเอง แล้วคุณสมบัติของเราล่ะ เราจะต้องมีคุณสมบัติอะไรบ้าง ฟังให้ดีนะคะ หนึ่งเลยเราต้องเคยมาเดนมาร์กอย่างอย่างน้อยหนึ่งครั้งก่อนหน้านี้ แต่ไม่ระบุว่านานเท่าไหร่ นานเท่าไหร่ก็ได้ สอง เราจะต้อง บูรณาการตัวเองเข้ากับประเทศเดนมาร์ก อย่างที่ว่าก็คือถ้าเรามีใบเรียนภาษาหรือว่าใบสอบภาษาเนี่ยให้เอาแนบมาด้วย แต่ตอนเราเราไม่มีนะ แต่เราไปสอบเอาทีหลัง นะ ก็คือว่าอันต่อไปเลยสามีเรา อันนี้คือของเรามันจะมีแค่นี้นะคะ สอง อ่ะไม่ใช่ แล้วสามีเราจะต้องมีคุณสมบัติอะไรบ้างในการที่จะแต่งงานกับเจ้าหญิงไทยได้เนี่ย ก็คือ ต้องมีบ้านเป็นหลักเป็นแหล่งมีที่อยู่อาศัยเป็นหลักเป็นแหล่งสองไม่อยู่ในทำเลที่ห้ามที่เขาต้องห้ามคือทำเลที่มันอาจจะมีการก่อการร้ายหรือว่าอะไรที่ไม่ปลอดภัยสามสามีจะต้องมีปัญปัญญาดูแลตัวเองได้นั่นก็คือไม่รับเงินช่วยเหลือจากรัฐเงินตกงานเงินอะไรพวกนี้นะถ้าเขารับนะแล้วเขาหยุดรับเมื่อไหร่มันจะนับไปเลยสามปีในการชำระล้างความบาปของตัวเองใช้เวลานานมากเลยสี่คือเขาจะต้องมีเงินการันตีเราหนึ่งแสนโครนเราไม่แน่ใจว่ามันหกหมื่นโครนหรือเปล่าบางที่บอกหกหมื่นทีนี้เราไปดูในเว็บหนึ่งมันบอกแสนโครนเราแต่เราคิดว่าน่าจะเป็นแสนโครนมากกว่านะแต่เราสามารถที่จะช่วยแฟนเราเนี่ยลดลดเงินนี้ลงได้เป็นจำนวนเกือบ สองหมื่น โครนเลยถ้าวันหนึ่งเราสอบผ่าน Dansk Prøve เอ หนึ่ง กับ เอ สอง ได้นะ ทีนี้อันที่ห้าเลยต้องอืมเขาต้องไม่มีประวัติทำร้ายร่างกายภรรยามาก่อนนะอันที่หกคือเขาจะต้องทำงานเต็มเวลาเป็นอย่างน้อยห้าปีคำว่าเต็มเวลาคืออย่างน้อยสามสิบชั่วโมงต่อสัปดาห์นั่นเองเนาะ ทีนี้เหล่านี้ก็คือคุณสมบัติทั่วไปที่ต้องมีแต่เขาจะมีข้อยกเว้นว่าไม่จำเป็นต้องมีคุณสมบัติเหล่านี้ครบเป๊ะก็ได้สำหรับคนที่หนึ่งถ้าสามีเรามีลูกติดอายุต่ำกว่าสิบแปดปีที่เขาต้องดูแลอยู่ที่บ้านด้วยหรืออาจจะไม่ได้อยู่บ้านด้วยแต่ส่งเงินให้หรือลูกๆลูกไปมาไปมาอย่างเงี้ยก็ไม่ต้องเสียอย่างเช่นแฟนเราอ่ะมีลูกสาวอายุต่ำกว่าสิบแปดอยู่ด้วยทำให้แฟนเราไม่ต้องเสียเงินการันตีเราเลยแม้แต่สลึงเดียวแล้วก็เงินค่าสมัครใบอนุญาตพักอาศัยต่างๆเราก็ได้คืนในภายหลังอีกต่างหากเนาะ กรณีที่สองถ้าสามีเราเป็นคนที่มีโรคโรคเอ่อที่โรคร้ายอะนะหรือเป็นคนทุพพลภาพพิการอะไรพวกนี้เขาก็ไม่ต้องมีคุณสมบัติพวกนี้เนาะ โอเคทีนี้ใบอนุญาตพักอาศัยเนี่ยมันจะได้นานเท่าไหร่เอ่อมันจะได้โดยประมาณตอนแรกมันจะได้สองปีนะบางคนเขาได้ห้าปีแต่เราได้หนึ่งปีเพราะว่าเราไม่ค่อยฉลาดตอนแรกเนาะเราทำตอนนั้นพาสปอร์ตมันเราไปทำมาใหม่ก็จริงแต่มันมีอายุห้าปีทีนี้การที่จะมาอยู่ที่นี่มารอมันใช้เวลาไปเรื่อยๆอายุพาสปอร์ตก็หมดไปเรื่อยๆทีนี้การจะให้ใบอนุญาตพักอาศัยมันขึ้นอยู่กับจำนวนอายุพาสปอร์ตของเราว่ามากน้อยแค่ไหนเขาให้ได้แค่นั้นแล้วก็เราก็ขอแนะนำว่าเราจะต้องไปทำพาสปอร์ตใหม่มาเลยนะให้มันเป็นใครทำสิบปีได้ทำสิบปีมาเลยเผื่อจะได้เอ่อ เยอะๆเอ่อจะได้อยู่ที่นี่ทีหนึ่งนานๆไม่ต้องต่อบ่อยๆเพราะมันเสียเงินเนาะ อืมแล้วเมื่อเราได้ใบอนุญาตพักอาศัยแล้วเราก็สามารถที่จะทำงานได้อย่างถูกต้องตามกฎหมายด้วยแล้วก็กอบโกยเงินไปอยากทำงานแต่ว่าสำคัญคือภาษา ต้องได้ถึงจะหาโอกาสทำงานได้ได้ง่ายขึ้นเนาะ ทีนี้ขั้นตอนในการสมัครมันมีหกขั้นตอนนะหนึ่งเลยเราจะต้องไปเปิดเคสออนไลน์แล้วเราจะได้ ไอ ดี มาในตอนนี้เราจะจ่ายเงินค่าธรรมเนียมเป็นเงิน แปดพันเจ็ดร้อยสิบ โครนเนาะในก็แค่มีการกรอกชื่อนามสกุลข้อมูลพาสปอร์ตอีมงอีเมลอะไรต่างๆแค่นั้นแหละแล้วก็ไปจ่ายเงินค่าธรรมเนียมเสร็จปั๊บเราก็รวบรวมเอกสารได้เนาะเอกสารอย่างที่บอกก็คือมันจะแยกออกเป็นเอกสารของเรากับเอกสารของสามีเราคือเอกสารเหล่านี้เนี่ยมันจะต้องเป็นเอกสารที่ยืนยันว่าเรามีคุณสมบัติอย่างที่เรากล่าวไปแล้วนะไปหาเอกสารมาที่มันไปยืนยันพวกนั้นได้ เนาะทีนี้โอเคเอกสารมีอะไรบ้างหนึ่งเลยจะต้องมีใบเสร็จที่เราจ่ายค่าธรรมเนียมนั่นเองสองถ่ายเอกสารพาสปอร์ตของเราทุกหน้าทั้งหน้าว่างหน้าปกหน้าปกหลังทั้งหมดเลยเป็นภาพสีสามสำเนาทะเบียนสมรสนะหรือใครไม่ไม่ได้แต่งงานก็ต้องมีหลักฐานที่ว่าได้อยู่ด้วยกันมาแล้วอย่างน้อยหนึ่งปีหกเดือนสี่หลักฐานด้านการสอบภาษาเรียนภาษาถ้ามีนะก็แนบไปด้วยห้าก็ ใบผ่าน Prøve i Dansk นะบางคนเรียนมาก่อนเนาะแต่เราไม่ได้เรียนมาก่อนเราไปสอบเอาทีหลังเราไปสอบ Dansk Prøve เอ หนึ่ง กับ เอ สอง เนาะแล้วก็พาสปอร์ตหน้าแรกเป็นการจบสิ้น ทีนี้เอกสารที่สามีเราจะต้องมีก็คือเอ่อสำเนาเกี่ยวกับบ้านของเขาอะว่ามันใหญ่เท่าไหร่เนาะตั้งอยู่ที่ไหนอะไรพวกนี้เพราะเขาจะดูด้วยว่ามีคนอยู่กี่คนมันแออัดเกินไปหรือเปล่า อย่างเราบ้านหลังเล็กๆแปดสิบหกตารางเมตรแค่นั้นเองมีคนอยู่สี่คนเนาะตอนนั้นมันก็ผ่านไม่มีปัญหาอะไรเลย โอเค แล้วก็ถ้าไม่เคยแต่งงานกันก็ต้องมีเอกสารว่าเราได้อยู่ด้วยกันมาอย่างน้อยหนึ่งปีหกเดือนเนาะใบรับรองแพทย์กรณีผู้ผู้แฟนเราเป็นผู้ป่วยหรือว่าเป็นผู้พิการเนาะแล้วก็สัญญาจ้างในการทำงานเพื่อเขาจะดูว่าเราทำงานครบตามที่กำหนดหรือเปล่า ทีนี้ขั้นตอนที่สี่ก็คือกรอกใบสมัครอันนี้ขอให้เราเอาเวลาทั้งวันนะมาทำเรื่องนี้เลยเตรียมมาเลยวันหนึ่งแม้ว่ามันจะใช้เวลาประมาณหกสิบนาทีถึงเจ็ดสิบนาทีแต่เชื่อไหมว่ามันโหลดช้ามากแล้วก็บางทีโหลดไม่ได้ต้องโหลดใหม่โอ้โหเอ่ออืดอาดมากเลยแล้วก็ ขอบอกนะ <laughs> ก่อนที่จะเลื่อนไปหน้าถัดไปให้กด save ตลอดเลยเลื่อนไปหน้าถัดไปต้องกด save ตลอดเลยนะคะเพราะว่ามันอาจจะอยู่ๆมันพลึบหายแวบเลยเราเป็นแบบสองครั้งกว่าจะนั่งกรอกได้ขนาดนั้น ใบสมัครนี้นะมันมีชื่อว่า เอฟ เอ หนึ่ง มันจะแบ่งเป็นสองส่วนส่วนที่หนึ่งสามีเราต้องกรอกส่วนที่สองเราต้องกรอกแล้วก็ส่งไปพร้อมกันทีนี้เมื่อส่งไปแล้วเนี่ยนับไปสิบสี่วันภายในสิบสี่วันนี้เราจะต้องไปที่สถานีตำรวจหรือว่าไปที่ Udlændingestyrelsen เพื่อที่จะไปสแกนลายนิ้วมือกับถ่ายรูปอันนี้ก็จะเป็นอันเสร็จสิ้นเมื่อเราทำเสร็จขั้นตอนนี้แล้วก็เหลือแค่รอไปเลยเจ็ดเดือนนะแล้วก็ในระหว่างนี้เราก็อยู่ได้อย่างถูกต้องตามกฎหมายจนกว่าเราจะรู้ผลว่าเราได้อยู่ต่อหรือว่าถูกเชิญกลับประเทศเนาะแต่ก็ขอเป็นกำลังใจแล้วก็ลุ้นให้ทุกคนได้อยู่กันแล้วกันเนาะแล้วเราจะได้เรียนภาษาไปด้วยในระหว่างที่เรารอ